วิธีแก้นิสัยขี้งอน ขี้น้อยใจ ซึ่งจะมีด้วยกัน เจ็ด ข้อนะครับ ข้อแรกนั่นก็คือให้คุณคิดถึงผลเสียของการกระทำก่อนครับ อ่ะผมอยากจะชวนทุกคนคิดนะ ว่าการที่เรางอนเราน้อยใจเนี่ย ผลเสียของมันน่ะคืออะไร ผลเสียที่สำคัญที่สุดของการงอน นั่นก็คือทั้งคู่จะสูญเสียเวลาแห่งความสุขไปครับ ซึ่งมันไม่มีอะไรมีค่าไปมากกว่านี้แล้วนะทุกคน เราไม่รู้เลยว่าเราจะหมดลมหายใจวันไหนนะถูกไหม เรารู้ยังไงว่าพรุ่งนี้เรายังมีลมหายใจอยู่ เรารู้ได้ยังไงว่าอีกชั่วโมงนึงยังมีลมหายใจอยู่ แต่การที่เรางอนนะครับ เราจ่ายเวลาไปกับการที่ตั้งใจมีความทุกข์ อันดับแรกเลยตัวเองก่อนเลยวินาทีแรกที่ตัดสินใจงอนคือทันทีทุกข์ให้ตัวเองก่อนเลย ทุกข์ที่ไม่สามารถแสดงออกถึงความสุขได้โหนี่ก็รุนแรงแล้วนะ เราจ่ายเวลาให้กับการที่เลือกมีพฤติกรรมแบบทุกข์ งอนบึ้งตึงโหยบึงปัง เงียบ แสดงความรักกับใครก็ไม่ได้ แสดงความรักกับแฟนไม่ได้ แสดงความสนใจไม่ได้ ให้ไม่ได้ การให้คือความสุขถูกไหม ให้ไม่ได้ ใส่ใจไม่ได้ กินข้าวก็กินไม่อร่อย โอ้มันมืดมัวมากเลยการงอนเนี่ย คือตนเองทุกทันทีเลยหนึ่ง พออีกฝ่ายเริ่มรับรู้ว่างอนแล้ว เขาก็ไม่ไม่ไม่กล้าจะคุยด้วย ไม่ไม่อยากจะคุยปฏิสัมพันธ์ด้วย ก็ทุกข์ไปทั้งคู่เลย จ่ายเวลากับความทุกข์ไปทั้งคู่เลย คุณจ่ายก่อน แล้วก็ส่งผลกำไรงอกงามก็คือ งอกงามเป็นความทุกข์ของอีกฝ่าย อันนี้คือผลเสียที่รุนแรงที่สุดแล้วครับ ไอ้นู่นไอ้ความสัมพันธ์แตกหักอะไร อันนั้นเรื่องรองลงมาได้ซ้ำนะครับ ทุกคน ผมอยากชวนคิดแบบนี้เลยนะ สุดท้ายคุณอาจจะเลิกรากันไปนะ เพราะการงอน เลิกรากันไปเพราะไม่คุยด้วย เพราะว่าปัญหาไม่ถูกแก้อะไรก็แล้วแต่ อันนั้นยังเรื่องรอง เพราะอกหักเนี่ย ก็ยังหาคนใหม่ได้ แต่คุณจ่ายเวลาทุกวินาที ทุกนาทีไปกับความทุกข์ที่คุณเลือกมาเองด้วยเนี่ย คุณย้อนกลับไปไม่ได้แล้วนะ คุณเอาหนึ่งชั่วโมงที่คุณงอนกลับมาไม่ได้นะ หนึ่งชั่วโมงที่แทนที่คุณจะไปดู Netflix ได้สักหนึ่งตอนอย่างมีความสุข คุณเลือกที่จะบึ้งตึงอยู่ในห้องไม่คุยกับใคร แทนที่คุณอาจจะหนึ่งชั่วโมงนั้นไปพัฒนาตัวเอง ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ไปออกกำลังกาย ไปทำอะไรที่อยากทำลันลา คุยกับคุณพ่อคุณแม่ แต่คุณไม่สามารถทำแบบนั้นได้ คุณใช้เวลาไปกับการงอน แล้วเมื่อคุณตัดสินใจแบบนั้นแบบนั้นแล้ว คุณเอาเวลานั้นกลับมาไม่ได้แล้วนะ อันนี้คือสิ่งที่เสียหายที่สุดของการงอน ฉะนั้นเนี่ยข้อแรกเลยของการแก้ปัญหาการงอนเนี่ย ผมอยากให้คุณตระหนักรู้ถึงข้อเสียของการงอนก่อน ให้คุณต้องรู้เลยว่าคุณกำลังจ่ายเวลาไปกับอะไร คุณกำลังสูญเสียอะไรไปอยู่ ถ้าคุณต้องเลือกวิธีการงอนแฟนคุณ นะ พอเราจะงอนปุ๊บเราเราจะแบบโกรธแล้วโกรธโกรธโกรธเสร็จเฮ้ยงอนจะงอนจะงอน บอกตัวเองผลเสียผลเสียคือการจ่ายเวลาไปกับความทุกข์ โหแล้วถ้าเกิดว่าเรางอนเสร็จแฟนมันแฟนมันแบบโต้ตอบแบบแบบร้ายๆกลับมาเราก็ยิ่งงอนโอ้โหเผลอๆงอนเป็นวันสองวันสามวัน โหไม่คุ้มเลยอ่ะจ่ายเวลาไปกับความทุกข์สามวัน มีวิธีอื่นไหมถามตัวเองแบบนี้มีวิธีอื่นไหมอ่ะ ไม่อยากทุกข์สามวันน่ะ ไม่อยากรูดซิปปาก ต้องทำหน้าบึ้ง ไปสามวันอย่างเงี้ยไม่เอาอ่ะทุกข์ เออไม่รู้จะตวันตายวันตายพรุ่งไม่รู้พรุ่งนี้จะเจ็บป่วยหรือเปล่า ไม่เอามีวิธีอื่นไหมถามตัวแบบนี้ทบทวนตัวเองแบบนี้ก่อนที่คุณจะเลือกใช้วิธีการงอน ข้อที่สองครับวิธีแก้นิสัยการงอนก็คือ ให้คุณ ฝึกมองคนที่เจตนาครับ อีกทีนะครับ ให้คุณฝึกมองคนที่เจตนาครับ หลายๆครั้งของการงอนนะครับ เราจะพบว่า เรารีบตัดสินไปเลยอย่างที่ผมบอกส่วนใหญ่การงอนมันไม่ใช่เกิดจากการที่พูดคุยกันอย่างโอเคยังไงยังไงแล้วก็งอนมันคือ ตาตาเห็นหูฟังเสร็จปุ๊บงอนเลยตัดสินเลย สมมุติว่า ไม่โทรมาสองชั่วโมงเนี่ย ไม่สนใจใช่ไหมอ่ะ อ่า ตัดสินเลยว่าเขามีเจตนา ตั้งใจทำร้ายเรา แชทไปอ่านไม่ตอบอ่ะ ไม่สนใจใช่ไหมอ่ะ เคยเคยสนใจกันบ้างไหมอะไรแบบเนี้ย บางทีเขาอาจจะแบบอ่านเสร็จปุ๊บเฮ้ยเอออ่านแล้วธุระมาพอดีอ่านแล้วแม่โทรสวนมาพอดีแล้วคุยยาวก็ ก็ลืมก็ได้ก็คนเราก็ก็อย่างที่บอกต้องมีต้องมีเอมพัตตีด้วยนะก็คือมีความเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ด้วยนะคนเราก็ลืมมันได้อ่ะเออพอเสร็จก็ลืมไปเลยว่าเออเมื่อกี้อ่านแชทไปแล้วแล้วก็ทำงานต่อยุ่งอะไรอย่างนี้ ก็เขายังเป็นถ้าคุณยังมองว่าแฟนคุณเป็นคนปกติอยู่คุณมีความเห็นอกเห็นใจอยู่นี่ขอเสริมเอมพัตตีมาเสริม มันก็ มันจะไม่เกิดการงอนขึ้นมา เจตนาเขาคืออะไรวะบางทีเราต้องคิดนิดนึงอ่ะ แฟนเราไม่โทรหาเราสองชั่วโมง คือเขาเจตนาร้ายกับเราเลยใช่ไหมมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆใช่ไหม ถามตัวเองแบบนี้ก็ได้อ่ะ อืมถ้าถ้าเรายังแบบไม่แน่ใจก็อย่าเพิ่งไปรีบตัดสินได้ไหมคุยกันก่อน ไม่ใช่ว่าแหมสองชั่วโมงไม่โทรมาพอรับสายเสร็จงอนเลยแล้วพอคนถูกงอนเนี่ย มันก็อาจจะบานปลายได้ไงเขาก็จะอะไรวะ แบบจริงเมื่อกี้ก็ก็มันติดธุระจริงๆแล้วคุณก็มางอนใส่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 อย่างเงี้ยก็ ไม่เอาแล้วจบนะวางแล้วก็กลายเป็นบานปลายกลายเป็น กลายเป็นสร้างปัญหาใหม่ด้วย นะฮะอันนี้คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริง ฉะนั้นก็ฝึกมองคนที่เจตนานะครับ อ่ะ ต่อมา ข้อที่สาม ข้อที่สามนั่นก็คือ empathy เนี่ยครับก็คือคุณต้องฝึก เห็นอกเห็นใจเข้าอกเข้าใจผู้อื่นครับ คือถ้าเราเราต่างยอมรับในความเป็นมนุษย์มนุษย์ด้วยกันน่ะ ยอมรับในความบกพร่องของมนุษย์เราจะเบาสบายไปเยอะ เพราะว่าเรื่องที่ที่เขาผิดพลาด ใช่มันอาจจะไม่ใช่เรื่องผิดพลาดของเราเราเราอาจจะมองว่าเฮ้ยเป็นเราอะ เราทำได้ แต่คุณถามตัวเอง ว่าแล้วคุณผิดพลาดเรื่องอื่น ได้ไหมคุณมีโอกาสผิดพลาดเรื่องอื่นได้ไหมอ่ะ เราอาจจะผิดพลาดซ้ำๆกับเรื่องที่ ที่แฟนเราไม่เป็น อย่างเช่นเราอาจจะบอกจะออกกำลังกายทีไรเนี่ยออกได้สองวันก็ล้มเลิกอะไรเงี้ยแต่แฟนเรานี่มันก็ฟิตเอาฟิตเอาได้ทุกวัน อะไรอย่างเงี้ย เออ นี่ก็คือเป็นความบกพร่องของเราเหมือนกันก็คือเป็นความเป็นมนุษย์ของเราเหมือนกันที่ก็เป็นปกตินั่นแหละ เราก็ ไม่รู้ว่ามันก็มีเหตุผลมากมายที่เราจะบกพร่องเรื่องนี้ฉะนั้นคุณต้องฝึกเห็นอกเห็นใจเข้าอกเข้าใจเพื่อนมนุษย์ครับ นะฮะ ยอมรับในความผิดพลาดของคนอื่น เหมือนที่เรายอมรับความผิดพลาดในตัวเอง